สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องครับวันที่ 22 ตุลาคม 68 ครับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับ ว่าหันเรียกหลักร้อยพ่อเขา เพิ่นให้หลักร้อยตัวเดียวเด้อครับพี่น้อง 4 ตัวเดียวครับ สำหรับเลขเด่น ของพ่อกับเขาที่4ครับพี่น้องเนาะไปหลักร้อยครับผมครับ เลขชุดวินบ่มาครับผมเสียดาย นี่ครับบ่มี8กับ7เลยครับผมครับ แต่ว่าหลักร้อยพอให้4ตัวเดียวครับพี่น้องเนาะก็คือหลักหน่วยล่าง เอาไว้ทะลุดครับพี่น้องครับถ้าเพิ่นมีตัวเดียวของสี่ครับ รูดหลักหน่วยบ่ต้องกลับ นี่ครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับเอา งวดนี้มาแล้วครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำลาวกับพ่อไพบูลย์ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังตำลาวกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับนำเชียร์พารวยครับ
โอ้เสียงดังฟังชัดเลยพ่อบัดนี้
หายแล้วหายแล้ว
<laughs> ครับพ่อ ครับเสียงดังฟังชัดแล้ว
ครับผม
เอา มา ตามต่อแนวทางลาวครับพ่อ ครับ
ครับตามงวดเนี่ย นำเชียร์พารวยเอ้ยพ่อว่างวดนี้ต้องมาครบบนแหละเนาะ110หน่วย
ครับผม ว่าหันมาต้านลักลอยครับผม
ครับเจ็ดเนี่ย ครับครับงวดที่แล้วมา100หน่วยเนาะ
แมน0กับ4ครับ
ศูนย์ไปอยู่ หลักหน่วยครับผม
ครับ
งวดนี้พ่อมั่นใจว่ามาครบ3ตัวได้ครับข้างบนเด้อ
ครับผม มาครบบน
เรื่องบนครับ
ครับ
1 3 4
1 3 4
5 7 9
5 7 9ครับผม
ครับนำเชื่อพ่อรวยดึงเด่นลงมา3กับ4ครับ
เด่นมาก3กับ4
ครับพ่อจัดให้6ชุดเนาะ
ครับผม
มี31 35 39
31 35 39
41 45 49
41 45 49
พ่อมันใจแห้งเด้อหลักร้อยงวดนี้ก็ได้ตัวเดียวคือเก้าเด้อครับเด้อหลักร้อย
หลักร้อย9ครับผม
ไอ้นำเชียร์พารวยขีดเส้นใต้2ชุดครับ35กับ41เด้อ
35กับ41ครับพ่อ
ครับผมเอา3ตัวครับ935 941
935 941
ครับผมนำเชียร์พารวยบางที่มันเบิ้ลเนาะบ่เบิ้ลโดนแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาเบิ้ลให้แน่ครับนำเชียร์พารวยครับเบิ้ล33กับ44เด้อ
ครับพ่อ33กับ44
ครับผมก็มีเท่านี้แหละครับผม
กันเบิ้ล ครับบ่ได้เบิ้ลโดนแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
หลายงวดแล้ว ตอนแรกศูนย์ก็หายไปหลายงวดกลับมาแล้วครับผมบัดนี้กลับมา2งวดแล้ว0 0 9 0 8 8 0ครับ
ครับ
นี่แหละครับผม4กับ3เด้อครับพี่น้อง4กับ3เด็กเด่น ส่วนหลักลอยคือเก่าครับเอาไว้ทะลุหลักละเลขล่างก็ได้ครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วย
แม่นครับ
ครับ นี่แหละครับผมตำลาวพ่อไพบูลย์ ครับ อากาศทั้งพุ่นดีป่ะพ่อตอนนี้เย็นป่ะครับผม
บ่มี เมฆบ่มีหยังจักก้อนเลย
<laughs> แต่ว่าก็ล่มเนาะพ่อเนาะมีลม
แม่นครับ ลมหนาวมาแล้วครับ
มาหนาว ครับ วันนี้ลงน้ำสิหนาวได้บาทนี่ โอ้
หนาวครับผม
ครับ ไปหาปลา เอาพ่อ นำเชียร์พารวยกับสิรบกวนพ่อสำนีเด้อครับพ่อ
ครับผมขอบคุณน้ำเชื่อพารวยขอบคุณเก่ามาเชียร์นะครับเด้อ
ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์ครับ ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไป เบิ่งนำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมสรุปแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ22 ตุลาคม 68ครับพี่น้องเด่นบนหรือว่ามาครบครับ2ตัวหรือ3ตัวบนเด้อครับผม1 3 4 5 7 9ครับเป็นเลขปิ้นกัน ดึงเด่นมากคือ3กับ4ครับพี่น้องครับ2ตัวบน31 35 39 41 45 49เน้น35และ41ครับผม หลักร้อยตัวเดียวนะครับพี่น้องว่าหันหลักร้อย4ตัวเดียวคนนี้หลักร้อย9ตัวเดียวครับ3ตัว935 941 33และ44ครับผม33และ44นี่แหละครับพี่น้อง แนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ22 ตุลาคม 68ครับ พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ เอากับมีอีกหลายเซียนหลายอาจารย์ครับผมครับก็จะมีเทิงร่วมเซียนเด้อครับพี่น้องในวันนี้ครับคอยติดตาม ครับท้ายคลิปนี้น้ำเชื่อผ้ารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องตำลาว สองทุ่มครึ่ง 22 ตุลาคม 68สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน
ครับ
ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ3อย่างนี้ สบู่เซรั่มท่านาเซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์2ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดีแต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่
ครับ ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะหัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะหัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก FC แม่ FC เอื้อยอ้ายน้ำเชียเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบแน่เถอะ
0984740683 ครับผมครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ID Line ได้ครับผม
ค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ น้ำเสียก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา ใช้กระจ้างครับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้นะ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะตึงเลยเนาะค่ะเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ FC เนาะค่ะที่เพิ่น
ครับผม
กลับคืนมา
รอบสองรอบสามเนาะครับ
รอบ3แล้วค่ะท่านผู้ชมเซรั่มท่าหนาค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใส่ดี สบู่ก็ใส่ดีแต่ว่าเพิ่นแบบว่า มันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ